สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการอาสายาใจครับ วันนี้นะครับรายการอาสายาใจขอนำเสนอหัวข้อที่ชื่อว่าตัวตนที่แท้จริงของยาครับ
ค่ะ เวลาเราพูดถึงตัวยาแต่ละตัวแต่ละชนิดแต่ละอย่าง เราก็จะนึกไปถึงความแตกต่างของชื่อเรียก อย่างเช่น หมากปริน ณเดชน์ หรือว่าสายป่านค่ะ
ครับบางครั้งประชาชนก็มีการสับสนกันเองนะครับระหว่างชื่อเรียกของยาแต่ละตัวซึ่งมีความคล้ายคลึงกันมากๆเราอาจจะใช้การเรียกเป็นกลุ่มยาแทนการเรียกชื่อยาได้ครับยกตัวอย่างเช่นยาในกลุ่มแก้อักเสบกล้ามเนื้อหรือยาในกลุ่มปฏิชีวนะครับ
แต่เอ๊ะแล้วบรรดาเภสัชกรเวลาเขานึกถึงยาเหล่านี้แล้วเขานึกถึงอะไรกันคะ
เวลาเภสัชกรนึกถึงนะครับจะนึกถึงสูตรโครงสร้างทางเคมีของตัวยาครับ
ค่ะ เวลาพวกเราเภสัชกร เวลาเรานึกถึงยาแต่ละตัวนั้น เราจะนึกไปถึงไกลถึงโครงสร้างของมันค่ะ นั่นก็คือ สูตรโครงสร้างของตัวยา อันนี้รับรองได้ว่าไม่ผิดฝาผิดตัวแน่นอนค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับว่าสูตรโครงสร้างทางเคมีนะครับก็เปรียบเสมือนกับเลขที่บัตรประชาชน 13 ตัวของเรานะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวยืนยันเลยนะครับว่าเป็นตัวตนของเราแท้จริงแน่นอนโดยสูตรโครงสร้างนี้ครับดูรู้ปุ๊บก็ทราบได้เลยนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไง
คนที่จะดูแบบนี้ได้แม่นยำ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ชอบวิชาเคมีค่ะ ชอบลึกดูลึกลงไปถึงเนื้อแท้ของสารแต่ละตัว ว่าตัวตนที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร
ประโยชน์ของการดูสูตรโครงสร้างทางเคมีนะครับอีกอันนึงที่เป็นประโยชน์มากๆก็คือเราจะใช้ในการแยก วัตถุดิบนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นผงสีขาวเนี่ยตกลงผงสีขาวเนี่ยเป็นตัวยาอะไรกันแน่เราจะใช้ในการดูก่อนที่จะนำผงสีขาวตัวนะครับมาผลิตเป็นยาตัวต่อๆไป
ค่ะ ซึ่งผงสีขาวเหล่านี้นะคะ ก็จะพบได้ในยาแผนปัจจุบัน เนื่องจากยาแผนปัจจุบันจะเป็นยาที่สังเคราะห์ขึ้นค่ะ ก็ถ้าหากเราไม่ทำการทดสอบ ก่อนที่จะนำไปผลิตโดยหลงเชื่อตามที่ปิดฉลากไว้ ก็อาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดได้ ตรงนี้ก็ส่งผลร้ายแรงอันตรายต่อผู้บริโภคได้ค่ะ
ในการผลิตสมุนไพรก็เหมือนกันนะครับเราก็จะมีการเอาผงสมุนไพรที่สีเขียวๆแบบนี้ครับมาดูโครงสร้างทางเคมีก่อนที่จะมาผลิตยาให้กับประชาชนทั่วไปรับประทานครับ
ค่ะ จำไว้นะคะ ตัวตนที่แท้จริงของตัวยาดูจากโครงสร้างทางเคมีค่ะ
มีปัญหาเรื่องยาปรึกษาเภสัชกรนะครับ
ค่ะ พบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ